แบบนี้เรียกลูกไม้ตกใต้ต้นเป๊ะๆเลยนะคะนี่เสน่ห์ของพระเอกฟันน้ำนมค่ะต้องบอกเลยว่ามาลัยหน้าเวทีนี่มาแบบล้นๆโดนตกกันเป็นแถวค่ะเนี่ยน้องวาคิณ วงศ์เทวัญนะคะลูกชายคนเดียวของคุณแม่วิรดา วงศ์เทวัญในวันที่มาขึ้นเวทีแทนแม่ๆนี่แหละค่ะก็ให้แฟนคลับคลายความคิดถึงค่ะซึ่งการร้องลิเกฉายแววมาตั้งแต่ยังพูดไม่ชัดเลยพอครบ4 ขวบปุ๊บขอขึ้นเวทีจับไมค์จริงจนเนี่ยค่ะคุณกุ้งสุทธิราชยกตำแหน่งพระเอกน้อยให้ไปแล้วพร้อมกับเอ่ยปากชมว่าสมและที่โตมากับหลังเวทีลิเกแล้วก็เหมาะที่จะฝึกความกล้าแสดงออกหน้าเวทีกันตอนนี้เลยนะคะ เอาสิลิเกก็ร้องได้เพลงลูกทุ่งก็ได้นะคุณเวนิกาน่ารักจังนะคะเบื้องหลังการแสดงของน้องวาคินส่วนหนึ่งก็มาจากคุณยายทวีปวงศ์เทวัญค่ะสอนกันตั้งแต่ตัวเล็กตัวน้อยค่ะเริ่มจำบทเล็กๆน้อยๆจำเนื้อร้องก่อนและจำบทเพลงลูกทุ่งในแบบที่นักแสดงตัวจิ๋วแต่ละคนนี่ก็คือชอบมากนะคะจนกลายมาเป็นช่วงหนึ่งของโชว์ลิเกคอนเสิร์ตกุ้งสุทธิราชไปเลยเพิ่งจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการเพราะว่ามีโอกาสตั้งเวทีแล้วก็ยกทั้งคณะมาแสดงในห้างสรรพสินค้าที่กรุงเทพด้วยก็ยกซีนให้กับนักแสดงรุ่นจิ๋วที่ในอนาคตบอกเลยคนนี้คลื่นลูกใหม่ของคณะแน่นอนค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
ทำได้แบบ ทำให้เนี่ยพ่อแม่พี่น้อง ภูมิใจพี่ป้าน้าอาภูมิใจเห็นหลานเราไปเล่นทุกคนก็กรี๊ดทุกคนก็สนุกกันอยู่หลังเวทีอะไรเงี้ย
จริงๆน้องวาคินเนี่ยเขาตามพี่วิรดาไปเล่นหลัง
ไปครับไปก็คือตอนคุณแม่เขาท้องก็อยู่ในท้องยัน6 7-8 เดือน จนจะคลอดอะไรเงี้ยซึ่งแบบว่า มันเป็นสายเลือดเป็นสายเลือดจริงๆที่เขาพอเติบโตมาเขาก็แบบอยากทำอยากเป็นเหมือนลุง แต่ว่าแต่งตัวออกไปร้องเพลงก็ต้องมาดูก่อนว่าลุงใส่ชุดสีอะไรใส่เสื้อข้างในสีอะไรสูทสีอะไรรองเท้าสีอะไรต้องเหมือนหมดทุกอย่าง ไม่งั้นเขาจะไม่มั่นใจเขาต้องออกไปด้วยความมั่นใจว่าเขาเหมือนลุงอะไรเงี้ย
แนะนำตัวหน่อยหนูชื่ออะไรนะคะ
หนูชื่อวาคินครับ
ชื่ออาคินครับ
เอวาคินครับวันนี้มาทำอะไรมั่งลูก
พูดดังๆ มาเลย
วันนี้มาทำอะไรเอ่ย
เพลง
มาร้องเพลงวันนี้หนูร้องเพลงอะไรไปบ้างครับ
ไม่นอนครับ
มีวันนี้คนดูเยอะไหมมีคนดูเยอะไหมมีคนมาให้กำลังใจวาคินเยอะไหมเยอะเนาะ
<laughs> เนี่ยนะคะสายเลือดนักแสดงจริงๆค่ะคำถามที่ลุงกุ้งและญาติๆต้องตอบน้องวาคินอยู่บ่อยๆตอนนี้เป็นเรื่องหนักใจของครอบครัวนะคะน้องก็ถามว่าเมื่อไหร่คุณแม่ตัวเองเนี่ยจะตื่นขึ้นมาทางบ้านก็ปลอบว่าคุณแม่ยังหลับอยู่นะยังป่วยอยู่ซึ่งก็บีบหัวใจทุกครั้งเลยที่ถูกถามหรือว่าพาไปเยี่ยมนะคะก็จะไปเนี่ยค่ะไปกอดไปหอมคุณแม่ซึ่งอัปเดตคุณผู้ชมนิดนึงว่าการรักษาตอนนี้ยังต่อเนื่องนะคะพอระบบภายในร่างกายส่วนอื่นๆของคุณวิรดาเนี่ยยังทำงานค่ะเว้นแต่อาการทางสมองบวมที่เป็นเหตุสำคัญเลยแหละที่ทำให้ตอนนี้ยังไม่ตื่นสักทีนะคะมองเผินๆคล้ายกับคนนอนหลับไปซึ่งทางครอบครัวบอกว่าตอนนี้รอคำนี้กันมานานแล้วปาฏิหาริย์ค่ะ
อาจจะเป็นความเมตตาที่ว่าทุกคนหรือเจ้าภาพเนี่ยอาจจะว่าให้ความเมตตาพวกเรา เพราะว่าน้องวีก็ยังป่วยอยู่นลีก็มาช่วยหนุนอีกแรงหนึ่งนะคะ มาช่วยเราก็เห็นว่างานเข้าเยอะเลยดีใจค่ะ บางทีก็ทักมาตามเฟซ IG อะไรเงี้ยตามโซเชียลต่างๆ เราก็จะบอกว่ายังเหมือนเดิมอะไรเงี้ยถามว่าสิ่งที่น้องวีเป็นอยู่เหมือนคนนอนหลับอะเท่านั้นเราก็กำลังจะบอกว่าเหมือนเดิมทุกอย่างไม่ได้แย่ลงไม่ได้ดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ก็ยังคงนอนรักษาตัวอยู่ยังไม่รู้สึกตัว ครับสมองยังบวมอยู่แล้วก็ ระบบอย่างอื่นยังโอเคยังดีอยู่นะครับแต่ว่าก็อยู่ติดอยู่ตรงที่สมองยังไม่ทำงาน ยังต้องรอปาฏิหาริย์แหละ ครับต้องรอปาฏิหาริย์เพราะว่าไม่งั้นก็เราก็ยังไม่รู้ว่าต่อไป จะเป็นยังไงบ้างนะตอนนี้ก็ถือว่าก็ช่วยดูแลกันไปก่อนตอนนี้ครับ
ก็มีเพลงวอนปาฏิหาริย์เป็นเสียงแทนความคิดจิตใจของคุณกุ้งสุทธิราชที่มีต่อน้องสาวนะคะซึ่งหลังจากบันทึกเสียงเมื่อ3 เดือนก่อนก็แทบไม่ได้ร้องกับเวทีไหนเลยเพราะว่ายังสะเทือนใจอยู่ค่ะนึกถึงความเป็นพี่น้องเขาก็สนิทกันนะเนาะเข้าวงการลูกทุ่งตามๆกันมา รวมถึงงานบริหารดูแลคณะลิเกที่วิรดาเขาทำได้ดีเลยนะคะ อย่างบทนางเอกตอนนี้หลายคนเข้ามาช่วยก็ยังมีกวางขาวอเนกลาภมารับเชิญบ้างและหลักๆก็พี่จิ้งหรีดขาวนะสาวของกุ้งสุทธิราชนี่แหละค่ะกลับมาเป็นนางเอกอีกรอบหนึ่งอะตอนนี้ช่วยหลานๆแล้วแหละ